เรื่องราวความเป็นมาของชายที่มีชื่อว่า อด็อล์ฟ ฮิตเลอร์ ประวัติเขามายังไงเป็นยังไงกัน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี้ได้จุดประกายขึ้น ก็เพราะว่าฮิตเลอร์นี่ได้รู้การหลอกลวงของระบอบประชาธิปไตยนะครับ และอ้างสิทธินะครับ ดังนั้นนี่ อ้างว่ามนุษย์เท่าเทียมกันจริงๆไม่ได้เท่าเทียมนะครับ บางคนก็พูดไม่ได้นะครับ ตามองไม่เห็นหูหนวกก็ออกเสียงไม่ได้นะครับ ไม่ได้เท่าเทียมกันนะครับ ก็เลยวางปากของกลุ่มชนบางกลุ่มนั้นเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งแทนนะครับ นั่นคือระบอบประชาธิปไตยนะครับ และคงไม่มีใครจะไปกราบไหว้ปากหรอกนะครับ มานับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ฮิตเลอร์ได้จุดประกายขึ้นนะครับ ก็เพราะเหตุนี้นะครับ นี่คือธงชาติที่แท้จริงจะเป็นแบบนี้แทนนะครับ นั้นนี่สัญลักษณ์ของสวัสดิกะที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นี่ใส่ก็คือสัญลักษณ์ของโบสถ์นะครับ โบสถ์สมัยก่อนนะครับ ดังนั้นนี่ฮิตเลอร์ก็เลยจัดตั้งกองทัพขึ้นมานะครับ เพื่อฆ่าล้างชาวยิวนะครับ เกิดจากที่พวกชาวยิวนี่แหละคือต้นตอของระบอบประชาธิปไตยนี้นะครับ อ้างสิทธินะครับ เสรีภาพความเท่าเทียม มนุษย์ไม่ได้เท่าเทียมนะครับ ปากเขามีหน้าที่กินข้าวนะครับ ดังนั้นนี่ ศาสนาที่ฮิตเลอร์เขานับถือคือศาสนาคริสต์นะครับ รู้ว่าพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนี้มองดูอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นนี่ฮิตเลอร์ก็เลยร่วมมือกับเบนิโต มุสโสลินีแห่งออสเตรียนะครับ เพื่อร่วมมือกันจัดตั้งกองทัพ เพื่อจุดประกายสงครามโลกครั้งที่สองในตอนนั้นนะครับ แต่เมื่อฮิตเลอร์ได้สิ้นสุดลงเนี่ยสงครามโลกได้สิ้นสุดลงฮิตเลอร์ก็เสียชีวิตนะครับ จากนั้นนี่ระบอบประชาธิปไตยนี่ฮิตระเบิดระเบ้อเลยนะครับในภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เมื่อสงครามโลกยุติลง ดังนั้นเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้กันนะครับ ไอ้ระบอบนรกนี้นะครับ ระบอบประชาธิปไตยนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ในหลักศาสนานะครับไม่ได้ใช้คำสั่งใช้ของพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งกำหนดกฎหมายนะครับ ใช้ปากของกลุ่มชนหมดทุกฉบับเลยนะครับไม่มีหลักฐานผิดชอบชั่วดีอะไรแม้แต่ฉบับเดียวนะครับ